เธอเป็นคนเก่งและขยันที่สุดในทีมที่ส่วนงานของเธอแต่การที่เธอเก่งกว่าทุกคนมันก็เป็นข้อเสียสำหรับเธออยู่เหมือนกันเพราะเธอก็ต้องมาคอยรับผิดชอบแก้งานที่มันมีปัญหาอยู่บ่อยๆ ถึงแม้จะไม่ใช่งานที่เธอต้องมารับผิดชอบโดยตรงก็ตามดูอย่างเช่นในวันนี้หัวหน้าทีมของพวกเธอก็ได้เข้ามาตำหนิงานของเพื่อนร่วมงานของเธอคนหนึ่งที่มันมีปัญหาแต่ในระหว่างที่หัวหน้างานของเธอกำลังตำหนิเพื่อนร่วมงานของเธออยู่นั้นเขาก็ได้หันกลับมามองเธอพร้อมกับรู้สึกไม่พอใจที่เธอแอบมองเขาจากทางด้านหลัง หลังจากนั้นหัวหน้าทีมก็ได้มุ่งตรงเข้ามาเหมือนกับจะหาเรื่องเธอพร้อมกับท่าทียียวนกวนประสาทพอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเห็นท่าไม่ดีก็เลยเดินเข้ามาห้ามหัวหน้างานเพราะกลัวว่าทั้งสองคนจะมีเรื่องทะเลาะกันในที่ทำงานและไม่อยากให้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาหลังจากที่หัวหน้าทีมของพวกเขาได้เดินออกไปเพื่อนร่วมงานของเธอก็ได้เข้ามาขอโทษเธอแทนหัวหน้าที่ทำตัวไม่เหมาะสมพอถึงเวลาเลิกงานเธอก็กำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านทางหัวหน้าทีมก็ได้เดินมาหาเธอพร้อมกับบอกให้เธอมาแก้งานที่มีปัญหาให้แต่เช้าและเสร็จก่อนที่เขาจะเข้าไปประชุมในช่วงบ่ายแล้วหัวหน้าทีมของเธอก็ได้กลับบ้านไปส่วนตัวเธอนั้นถึงจะไม่พอใจหัวหน้าทีมแต่เธอก็ต้องทำตามหน้าที่ตามที่เขาสั่ง พอเธอกลับถึงบ้านเธอก็ได้โทรหาเพื่อนเพราะว่าวันนี้เธอรู้สึกเซ็งมาจากที่ทำงานก็เลยอยากจะมีเพื่อนมาอยู่ด้วยเธอก็เลยบอกให้เพื่อนมาหาเธอที่บ้านหน่อยแล้วมานั่งกินข้าวเย็นด้วยกันเช้าวันถัดมาเธอก็ได้รีบมาแก้งานให้หัวหน้าทีมแต่เช้าส่วนทางหัวหน้าทีมของเธอนั้นก็ได้เรียกเพื่อนร่วมงานของเธอคนหนึ่งเข้าไปคุยงานก่อนที่หัวหน้าทีมของเธอจะเดินมาหาและได้มาตามงานกับเธอส่วนเธอนั้นก็ได้แก้งานให้แล้วเสร็จทันเวลาพอดีหลังจากนั้นทางหัวหน้าทีมก็ได้เอ่ยปากชมเธอแล้วได้ชวนเธอและเพื่อนร่วมงานของเธอทุกคนไปกินข้าวเย็นด้วยกันโดยที่หัวหน้าทีมของเธอจะเป็นเจ้าภาพอาหารเย็นมื้อนี้เอง หลังกลับมาจากทานข้าวเย็นเธอก็มานั่งครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนที่เธอจะล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้ามาทั้งวันหลังจากนั้นวันถัดมาพอใกล้จะถึงเวลาเลิกงานเธอและเพื่อนร่วมงานก็ได้มานั่งคุยงานกันเพื่อรอเวลาที่จะกลับบ้านแต่ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งคิดเรื่องงานอยู่นั้นหัวหน้าทีมก็ได้เดินเข้ามาและได้มาตามงานกับพวกเธอพอหัวหน้าทีมรู้ว่างานของพวกเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็รู้สึกพอใจแล้วให้ทุกคนกลับบ้านได้เลยแต่ยกเว้นเธอทางหัวหน้าทีมได้ให้เธอช่วยแก้งานชิ้นนี้ให้กับเขาก่อน